สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์สำหรับคลิปในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2563 นะสำหรับชาวราศีกันย์เนี่ยจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาจนถึงวันที่ 21 กันยายนนะคะ ก็มาดูกันนะว่าเดือนธันวาคมดวงชะตาชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเค เปิดขึ้นมาก็เป็นไพ่ Knight of Pentacles นะคะ ชาวราศีกันย์คะ คุณอาจจะเป็นคนที่ในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ ค่อยๆคิดค่อยๆทำอะในช่วงนี้นะ เหมือนกับว่า ยังคงมีความพยายามมีความอดทนสูงอยู่นะคะ หลายๆเรื่อง หลายๆเรื่องนะ โดยเฉพาะเรื่องงาน โอ๊ย เปิดมาดีจังเลย หลายๆเรื่องในเรื่องงานของคุณเนี่ยจะเห็นว่าคุณเป็นคนที่ยังคงทำอะไร ทำเหมือนเดิมอะทำในแบบแผนเดิมๆ อาจจะไม่ค่อยชอบที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เท่าที่ดูนี่คือคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ มีฐานะอยู่แล้วนะ คือค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานพอสมควรเลยนะคะ มานานแล้วด้วยนะ แต่ทีนี้เนี่ยมันอาจจะถึงจุด เปลี่ยนบางอย่างแล้วหรือเปล่า คือบางคนอาจจะงง เอ๊ะยังไง เอ๊ะยังไง ก็ดูเหมือนจะดีนะ ก็ดี ดีแหละ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียบางอย่างนะคะเนี่ยเห็นไหมไพ่จบมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีกันย์คะ แน่นอนว่าการทำงานในแบบเดิมๆเนี่ยที่คุณเคยทำมันอาจจะเคยประสบความสำเร็จมาแล้วมากด้วยนะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปมากเลยนะคะ จากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นไว้ว่าทำให้มีการปรับตัวหลายๆธุรกิจต้องปรับตัวนะคะ ต้องปรับตัวอย่างมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองก็จำเป็นที่จะต้องปรับเช่นเดียวกันนะ คือได้ให้ถ้วย5เหรียญมานี่ได้5เหรียญตอนจบนี่ไม่สวยเลย เพราะฉะนั้นนี่คือ ชาวราศีกันนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของบริษัท หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ มีหน้าที่ในการมองทิศทางของธุรกิจอย่างเงี้ย อาจจะเป็นตำแหน่งงานของคุณเองก็ได้นะคะ นี่ถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องเปลี่ยน อะไรก็ตามที่มันเป็นแบบรูปแบบเดิมๆที่เราเคยทำเนี่ย มันจะไม่ประสบความสำเร็จอีกต่อไปแล้ว คุณต้องปรับตัวนะ ต้องปรับตัวให้ทันกับยุคสมัยนะคะ ก็ตามนั้นนะคะ <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาก็คือว่าณตอนนี้เนี่ยคือ คุณจำเป็นที่จะต้อง ค้นหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะ ต้องใช้ Data ต้องใช้ เขาเรียกต้องลงทุนแรงไปกับ เรื่องพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ รวมไปถึงการสร้าง structure ขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะ คืออาจจะมีการสร้าง system กันขึ้นมาใหม่เลยนะคะ รวมไปถึงวิธีการทำงานของคุณน่ะ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ ก็เขาเรียกอะไรเป็นการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างเยอะอะ แต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณนะ เพราะว่าอะไร เพราะอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะมองว่าที่ผ่านมามันก็ดี มันดีอยู่แล้วไง มันสามารถทำกำไรได้เยอะ มันสามารถนู่นนี่นั่น แต่ว่าอนาคตมันไม่แน่อะคุณได้5เหรียญมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ คุณต้องกล้ามากพอที่จะแบบตัดสินใจอะเพราะว่าจริงๆคุณได้ไพ่ Strength เข้ามาด้วย นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าอุปสรรคของคุณเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวเอง เกิดขึ้นจากความคิดของตัวเองนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มองโลกความเป็นจริงอะถ้าไม่มองโลกของความเป็นจริงเนี่ยคือแบบโอกาสพลาดเนี่ยมันจะสูง เพราะจริงๆคุณเองก็รู้อยู่แล้วนะว่า คุณพลาดโอกาสอะไรหลายๆอย่างในปัจจุบันเนี่ยนะ คุณพลาดโอกาสอะไรหลายๆอย่างไปแล้วนะ คุณอาจจะพลาดโอกาสการทำเงินของคุณไปแล้วก็ได้ คือช่วงพีค คือแต่ละธุรกิจเนี่ยก็จะมีช่วงพีคไม่เหมือนกัน ถูกไหมคะ แล้วก็สำหรับธุรกิจของคุณเนี่ยคือคุณพลาดโอกาสไปแล้ว เสียโอกาสไปแล้วนะ ตอนนี้คือทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่คุณวางเอาไว้อะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณอาจจะต้องพึ่ง consult นะ คืออาจจะหมายถึงต้องไปเรียนรู้กันใหม่ด้วย <laughs> อย่างที่บอกค่ะว่าวิธีการเดิมๆที่เคยทำเงินได้มากๆของคุณน่ะ มันไม่ได้อีกแล้วอะ มันไม่ได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้นคุณเองก็รู้นะว่ามันมีเรื่องบางเรื่องที่คุณต้องเรียนรู้ คุณอาจจะต้องการคนเข้ามาช่วย คุณอาจจะต้องการแบบคนที่แบบขยันขันแข็งในการทำงาน คนที่มีวิชั่นดีๆ คือคุณอาจจะได้อยากได้เลือดใหม่อ่ะ ง่ายๆ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณก็อาจจะอยากได้คนใหม่ๆเข้ามา อยากได้คนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมงานกับคุณอ่ะ เพื่อที่จะได้เปิดมุมมองไง เพราะอะไร เพราะว่าคนที่ทำงานมานานแล้วเนี่ย แล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ย เขาก็จะมุมมองก็อาจจะแคบอ่ะ เขาก็อยู่แค่นั้นไง อาจจะไม่ทันโลกสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะอยากได้คนใหม่ๆ คนหนุ่มคนสาวเนี่ยเข้ามาร่วมงานมากขึ้น จะได้แบบเป็นการแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปด้วยนะคะ คือแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยนะคะอันนั้นก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบนึงได้เช่นเดียวกันนะ แต่อย่าลืมว่ายังไงซะคุณเองก็ต้องเปลี่ยนความคิดของคุณด้วย คุณต้องเรียนรู้ให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องพยายามที่จะปรับทัศนคติของตัวเองด้วยนะคะ มันถึงจะรอดได้นะ บางครั้งเนี่ยอาจต้องใช้ความคิดให้มากขึ้น เนี่ยได้ไพ่ Observe ตัวนี้มาคือต้องมองในมุมกว้างอ่ะ มองมุมกว้าง มองโลก ตอนนี้เขาเกิดอะไรกัน แล้วก็ตามให้ทันด้วยนะ ต้องคิดให้มากขึ้น ต้องใจเย็นให้มากขึ้น อันเนี้ยมันก็หมายถึงหัวร้อนด้วยนะ คือคุณอาจจะรู้สึกแบบ อยากจะทำทุกอย่างให้ได้ตามใจตัวเองอะแต่ตัวเองก็เป็นพวก conservative ไง ไม่ยอมเปลี่ยน แต่อยากให้ได้ตามใจ ซึ่งมัน conflict กัน มันไม่ได้ มันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบพยายามอาศัยข้อมูลตรงนี้ให้มากๆ เปิดใจให้มากๆนะคะ อย่า stick อย่ายึดติดอยู่กับอะไรที่มันเดิมๆให้มันมากเกินไปนักนะ มันจะเกิดปัญหา มันจะสร้างปัญหาให้คุณในอนาคต เพราะฉะนั้นก็ ระวังเอาไว้นะจ๊ะ ก็เป็นการเตือนเนาะ ก็สำหรับใครที่ คือมันมีไพ่เจ้าของกิจการขึ้นมาถึง2ใบไง เพราะฉะนั้นคือมันให้ความรู้สึกว่า เนี่ย มันเป็นแอเรียใหญ่ๆมากเลยอะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือเนื่องจากว่า สถานการณ์โลกมันเปลี่ยนไง เพราะฉะนั้นคือ มันก็ทำให้กระทบกับหลายๆธุรกิจค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ในขณะเดียวกันนี่อาจจะหมายถึงรวมไปถึงคนที่ต้องสืบทอดธุรกิจด้วยนะ คืออาจจะเป็นธุรกิจภายในครอบครัว คนที่ต้องดูแลธุรกิจที่บ้านของตัวเองก็เหมือนกันนะคะ คือคุณจะทำตามแบบเดิมๆนะก็ไม่ได้นะ อย่างเช่น การถ่ายโอนเขาเรียกอะไร จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกอ่ะ จากพ่อสู่ลูกมาเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยคือพ่อจะ ถึงแม้ว่าจะให้ลูกทำงานไปแล้ว แต่ว่าตัวเอง <laughs> ก็ยัง conservative ไง ให้ไปแล้ว แต่ก็ยังอยากให้ทำแบบที่ตัวเองเคยทำอ่ะ มันก็ไม่ได้ จะไม่ฟังคนรุ่นใหม่เลยก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราให้ลูกหรือยกกิจการให้ลูกทำไปแล้วอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะต้องแบบปล่อยให้เขาทำบ้างนะ ปล่อยให้ เขาเรียกให้เขาโชว์ศักยภาพบ้างนะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลมากนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย คนรุ่นใหม่ๆเขาก็จะมีแนวทางหรือมีมุมมองทางธุรกิจที่แตกต่างไปจากคนรุ่นเก่าๆเสมอแหละนะ มันถึงเกิดการพัฒนาไง เพราะไม่งั้นมันก็เป็นเหมือนเดิมอะ คืออาจจะยังมีนะธุรกิจเดิมที่ยังหลงเหลืออยู่นะ แต่มันก็น้อยอะ มันน้อยมากนะคะ มันไม่ใช่ส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไป มองหรือจะไปดูตัวอย่างแบบนั้นก็คงไม่ได้นะคะ ธุรกิจส่วนใหญ่ต้องมีการปรับตัวทั้งนั้นแหละนะในช่วงนี้นะคะ ก็ ประมาณนั้นนะคะ สำหรับใครที่ มันมีไพ่เรียนรู้เข้ามานะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตนะคะสำหรับชาว ราศีกันนะคะ ที่อาจจะต้องแบบ มีการเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยนะ แล้วก็ชาวราศีกันบางคนนี่อาจจะต้องมีการเดินทางมากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะต้องเดินทางไปเรียนอะ เรียนในที่ที่จะไกลไกลขึ้นไกลออกไป ซึ่ง ดีนะ คือไปเรียนนั่นแปลว่าคุณสอบติดแล้วไง ใช่ป่ะ อาจจะเดินทางไกลนิดนึง อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ อาจจะรู้สึกแบบต้องเสียเงินเสียทองมากขึ้นนะคะ กับการเดินทางนั่นเองเนาะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะ เพราะจริงๆคือมันก็ต้องอาศัยความอดทนแหละนะ เรามองเข้าไว้คือ เราอดทนในวันนี้เราเรียนรู้ในวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้าของเรานะคะก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการลงทุนแล้วกันนะมันก็เหมือนการลงทุนชนิดนึงอ่ะการเรียนรู้เป็นการลงทุนชนิดนึงนะ อาจจะต้องเสียเงินเยอะแยะมากมายแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะส่งผลดีให้กับเราในอนาคตนั่นเองนะเพื่ออนาคตของเราเองนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่า เป็นคนที่ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วอ่ะคุณก็เป็นคนที่มีความมั่นคงพอสมควรนะแล้วเป็นที่พึ่งได้มาตลอดนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่า ความที่เป็นที่พึ่งได้มันก็ให้ความรู้สึกแบบคุณก็อาจจะมีลักษณะที่แบบ ชอบทำอะไรตามใจอ่ะ หรือคุณอาจจะเจอคนประเภทนี้ก็ได้นะคือแฟนของคุณอาจจะเป็นคนที่ คอยช่วยเหลือคุณมาตลอดแต่ข้อเสียคือเขาค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง นะแล้วก็บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า คำพูดบางคำเขามันเสียดแทงใจมากเลยเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจอ่ะ เสียใจแล้วตอนนี้คุณรู้สึกเศร้ามาก คุณรู้สึกเหมือน คำพูดของคุณความคิดของคุณมันไม่มีความหมายเลยในบ้านหลังนั้นอ่ะ เพราะอะไรเพราะว่า คุณเป็นเหมือนคนที่ อะไรเหมือนเป็นผู้อาศัย <laughs> ไม่ได้มีอำนาจอะไรนะไม่ได้มีสิทธิ์ไม่ได้มีเสียงอะไรเลยนะคะเหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนอยู่ไปวันๆน่ะ แต่ถามว่าสบายไหมก็สบายนะ แต่ว่าความเศร้ามัน แต่ความเสียใจมันก็ยังคงมีอยู่นะคะหรืออาจจะหมายถึง ตัวคุณเองก็ได้นะที่ อาจจะ หยิ่งเกินอีโก้จัดอะไรอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ทำแบบนั้นน่ะ บางทีคุณอาจจะต้องพยายาม control นะ control ในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการใช้ อำนาจ บางทีอาจจะต้องคิดนิดนึงนะคะคือบางครั้งเนี่ย คือคนเราอะเวลามีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยมีฐานะอย่างเงี้ยมันก็จะมีความ เอาแต่ใจมากขึ้นไปด้วยอันนี้คือ ก็เป็นเรื่องปกติแหละ นะแต่ว่าบางครั้งเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเสียอะไรบางอย่างไปด้วยนะ ถ้าเป็นตัวคุณนะทำไมถึงถ้าเป็นชาวราศีกันที่แบบเฮ้ยคุณมีทุกอย่างในชีวิตอ่ะคุณมีพร้อมคุณมีความพร้อมคุณมีความเพียบพร้อม perfect นะแต่ในความ perfect ของคุณเนี่ย ถ้าคุณมัวแต่เอาแต่ใจ จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการเสมอเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณเองนั่นแหละที่จะเป็นคนที่เสียใจจากสิ่งที่ตัวเองทำเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเองต้องรู้จัก ควบคุมอารมณ์ตัวเองควบคุม ความต้องการของตัวเองนิดนึงนะคะคือควรที่จะมองชาวบ้านเขาบ้างนะเขารู้สึกยังไง บางครั้งการใช้คำพูด มันสำคัญอะคำพูดบางคำเนี่ยแบบโอ้โห ออกไปปุ๊บเนี่ยจบเลยนะ จบชีวิตเราเลยแหละ <laughs> สิ่งที่เราพูดเองนี่แหละมันจบชีวิตเราเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากที่คุณคิดว่า ใครๆก็อยากได้ คุณเลือกได้อะไรเงี้ยมันจะตรงข้ามทันที นะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่มีค่าในสายตาของเขาก็ได้ เพราะคุณเอาแต่ใจนี่ เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงเนี้ยนะต้องปรับต้องเปลี่ยนแหละนอกจากจะเปลี่ยนในเรื่องของธุรกิจแล้วคุณก็ต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยนะเปลี่ยนทัศนคติตัวเองด้วยนะคะ คือต่อไปนี้นะต่อให้คุณมีเงินต่อให้คุณมีรูปร่างหน้าตาดีฐานะการงานดีมีการเงินที่ดีพร้อมที่จะ support คุณอาจจะไม่ได้เป็นที่ต้องการ อีกต่อไปก็ได้ ถูกปะ ยกเว้นว่าคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณยังเป็นคนดีด้วย ยังรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยไอ้อย่างเงี้ยคุณจะกลายเป็นแบบ เป็นคนที่แบบทรงคุณค่าเลยอะสามีแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาชอบใช้นะสามีแห่งชาติแล้วก็แบบว่า เป็นผู้หญิงที่แบบผู้ชายอยากจะได้ ถูกปะ แต่ถามว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ตลอดไหมอะ มันก็อาจจะได้เป็นช่วงๆอะนะเพียงแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับตัวเราแหละว่าเราอยากจะทำตัวยังไงนะคะ นะเราคิดไว้เสมอนะว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณแบบลงมือไปแล้วเนี่ย บางครั้ง มันอาจจะไม่ได้ส่งผลในทางที่คุณคิดก็ได้ ก็ต้องระวังเอาไว้ตอนนี้คือก็คงต้องแบบระวังเรื่องคำพูดแหละนะ สำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้นะคะเพราะมันเป็นอุปสรรคของคุณเลยแล้วก็ความเอาแต่ใจคืออย่าลืมนะคะถึงว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณพูดมันจะถูกอะแต่ว่า มันถูกในเรื่องของลอจิกอะเป็นเรื่องของเหตุของผลอะมันอาจจะถูกในเรื่องเหตุผลนะแต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกแล้วแบบโอ้มันทำร้ายความรู้สึกคนอื่นอย่างแรงเลยแหละไม่งั้นคุณคงไม่รู้สึกเสียใจคุณคงไม่รู้สึกแบบ อย่างเงี้ย <laughs> ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องคิดแล้วแหละต้องกลับมามองตัวเองแล้วแหละว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ย บางครั้งต้องปรับให้มันซอฟต์ลงนิดนึงนะต้องแบบใจเย็นนิดนึงด้วยนะเวลาคุยกับคนหลายๆคนน่ะต้องใจเย็นด้วยนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะ สำหรับชาวราศีกันนะคืออย่าลืมว่า สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูดเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะถูกต้องอ่ะแต่มันไม่ถูกใจไง ก็ต้องระวังเอาไว้ตรงนั้นก็แล้วกันเนาะ ก็ สำหรับคลิปในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับชาวราศีกันทุกท่านขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะในช่วงกลางเดือนเราจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ